ขายสวนทุเรียนต้นใหญ่ให้ลูกดกๆ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมสวนทุเรียนต้นใหญ่ๆ ให้ลูกดกๆเลยนะครับ ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์ เก็บผลผลิตเก็บทุเรียนขายต่อปีหน้าได้เลยนะครับ มีต้นทุเรียนอายุ สิบ ปี มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น เป็นพันหมอนทอง เจ้าของเดิมบริหารจัดการดูแลสวนได้ดีมากๆเลยนะครับ ต้นทุเรียนสวยเสมอกันงามทั้งสวน ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับ สวนทุเรียนมีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่พอดีนะครับ เจ้าของขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาท เจ้าของออกค่าใช้จ่าย ค่าโอน ค่าภาษีให้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนราคายังต่อรองกับเจ้าของได้อีกนะครับ ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลย พิกัดอยู่ที่อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย ด้านหน้าติดถนนสาธารณะยาว แปดสิบ เมตร หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ลงจากถนนคอนกรีตเข้ามาประมาณ หนึ่ง กิโลถึงสวนแล้วนะครับ เข้ามาเป็นถนนหินลูกรังดี ใครที่กำลังมองหาสวนทุเรียนที่อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองอยู่นะครับ ต้องการแปลงไม่ใหญ่และเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ขอแนะนำสวนทุเรียนสวนนี้ แปลงไม่ใหญ่ เจ็ดไร่พอดีเป๊ะเลยนะครับ เก็บทุเรียนขายต่อปีหน้าได้เลย และเก็บขายได้ต่ออีกยาวๆหลายสิบปีเลยนะครับ การเดินทางสะดวก ห่างถนนบ้านบึงแกลง หมายเลข สามสี่สี่ ประมาณ หก กิโล กรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโล เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำ ระบบไฟ ติดตั้งไว้ครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของคนใหม่เข้ามาทำสวนต่อได้เลย ส่วนน้ำที่ใช้ทำสวนรดต้นทุเรียนก็ใช้น้ำในสระที่ขุดไว้ภายในสวนขนาดประมาณ สอง งาน ลึกประมาณ สิบ เมตร มีหนึ่งสระนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้า หนึ่ง เฟส เป็นไฟบ้าน มีแรงดันอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจแวะเข้ามาดูก่อนนะครับ เหมาะมากๆที่จะทำบ้านสวน บ้านพักวัยเกษียณ บรรยากาศปลอดโปร่ง อากาศดี พื้นที่สูง น้ำไม่ท่วมนะครับ อยู่ใกล้ชุมชน หมู่บ้าน ไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้าน ติดต่อสอบถาม นัดดูสวนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ